สบ,บายดีสบ,บายดีบบยดพ่อแม่พี่น้องเอฟซีโมทุกผู้ทุกคนเชียร์เข้ามาชมคลิปวิดีโอของสาวนกเนาะอ่าสบ,บายดีเด้สบ,บายดีส่องมือนกส่องมือสบ,บายดีเออเท้าเพรค่ะเบิง้งอย่าลกมันลกหัวกระปุกขี้ลายบวงาม cứ qua ta có năng anh nhèn ven xong cả là cả đừng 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 hôm tụi em cho khuôn ơi Ê, mày thấu hả nỉ tăng năng đừng hôm tụi em khẩu là giác đây hôm mà tích, tích tích tụi em là và đừng hiếm bữa nay là pan hả lúc, bánh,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  lúc <laughs> bữa năm đời bữa đây là pan lúc bữa À คลิปนี้ทุกคนเอ้ยสนุกก็จะมาแจ้งข้าวดีทุกคนมาบอกข้าวดีเนะาะพอดีบ่าวบุญนำกับทางสาวลีแล้วก็พัวของสาวลีเนาะเป็นก็บอยู่ได้เพิ่นไปเล่นบบแต่งงานเนาะ,ะ,ะพร้อมทางพากันไป่งสการอ่า ภรรยาของอห้องเจ้าเมืองเมืองเพียงทุกคนเอ้ยมามือนี้ก็เพิ่นอนฮ่าทุกคนเอ้ยสิ่งที่พวกเราโลคอยมานันที่สุดก็มาหอดแล้วเนาะฮ่าสนุกให้ทุกคนได้บึงพ่นเริ่มลงมือแล้วส่วนห้องน้ำพุ่นทุกคน เนก็อนอยังเตะเอาอันสนุกกรบป๋อยเข้าไปเบินน้งเนาะเพิ่นเอาใสา่บ็อกเซอร์นั่นแล้วแล้วก็ออยังประตูเนะาะฮานี่ทุกคนเอ้ยเพิ่นลืมแล้วเนาะวางท่างนี่นี่เป็นลังนึ่งลังที่ซองที่ซ้ำที่ซี่ไปพ่นเลสทุกคนเอ้ยกำลังลืม

ดี๋ยวจไดไปเอาบุญมีก่อนเอ้ยลูกชายเมตุนจะเอลูกชายเมตุนแล้วเนาะเอาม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 า,มาไม่เอามาเอ่ออ๋าเดี๋ยวสนุกจะได้เอารูก,กันทุกคนเอ้ยมานี้แหละจุนแหน่เนาะ เออเอ,อ้ยแม่เอาแล้วลุงแม่เอาแล้วมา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 โอเคนะทุกคนเนาะตอนนี้แซนุกก็เอาไอ้บุญมีมาให้แล้วบุญมีเอ้ยอย่าลุทางนี้อย่าลุบุญมีบุญม,มีเอ้ยเอัน <c> เ <oughs> บิ่งอันนั่นคันโฮมเม่หืมไอ้บุญมีมาเบิ่งเขิ้นนู่ กินข้าหรยังนาะมีแต่อันเลียพังนี้เยียอ้อนแดนอ๋อ ไเขาอได้เขาก็อมหายเามันไม่มีสิทลมีสิทแต่สาวรีเนาะทาด้าบุมมีสิทเอาแล้วเอาบุญเบุญลอดนอบมีบุญนำบุญหลอดบุญยงอีกึมหนอ เมื <łość> ่อว <S Sports> ันเห็นปลาเรือให้กินใจแต่เขาน้มเนี่ยเมื่อคืนนีเก่าโมงปตายให้กินไอติมที่เป็นฝายที่รถเลาะไปจ้ำห่านเมอไม้ทุกท่านพอนอนวันอาทิตยโบราณ แค้นมาเอาอันเล็กเบ็บอ้นกน้อะบลอนนะคะเก็บแค้นกันนั้นแหละแบบนั้นต้อมันนักายอันนั้นแบ่งกันเฮ็ดเนทางอันทางนี้เอาซ้ำลังบวช ทางนี Thanks, ้ได้ซอ่งเนาะโ้องน้ำกันกับบุหรดิซ้อมรงน้ำกันบบุรมีขาลังจีเมนผู้ได้เนาะโชคดีได้เงินในบ้านปุกจีเม้นอันสาวติ๊กหรือสาวเพดนั้นฮาเพ้วน่าจะมอห้น้ำเลยนะ ไอพึ่นมีจุกเลยเป็นบอลลุกเขี่ยเนี่ยต่อช่นนี้้แอนพพทก่อนเนาะตั้งมาเนาะข้ามหาตอไปว่เอาแยกซื้อกนห้าง้อพุทธบอกเพราเจ้านี่เขาคือบัคขีด เอาเช่นนี้นะเนนี้เาน้นะบุมีฮะนั่นบุมตทนเอาป่ะอันนี้บุมีบุใสบอันนั้นมาได้เป็นข้คั่วนี้นะอันนั้นบมีมีตัวขาควขจะันี่เออซหลวันได้สีแค่มาเห็ดอันใดหิมอันนั้นยังวะมันเป็นยังกับเสือเขียนี่ก็่ได้สื่อดูก็ดูให้ในซิมัน งานได้กันเนาะหลายมันมันมันนี่งานนึงมันมันมีแต่อันเดียวเนูะหนูมันแล้วอันสื่ออุปกรณ์เด็ดไปเช้ารกค้ำน้ำคุ้มเนี่ยเชงกับเชงใครได้แต่มันโบเป็นบางหินแอมเนาะกันห่างนี้นี่กะ่จีออนเด้เนาะ ความสุขหลายมันก็มีความสุขดีอยู่บ่มีมังคินยังมีความสุขดีบ่ฮึกมังคินบ่บราว่าจะบ่มีมังคินข่อยตัดดังเศษนั่นเนาะคอยคนมีบุญมังคินแนี่ยบงคินหัตแน่น่ะมังคินหัดมังคินแบบขันมังคินเป็นก้อนเออหินหัดหินน้อยกัดซูเขาเลยเพรามันหยาดเล็ก S <S เอา้อาหนึ่งบินออกมาโอ้พวกมีเหยไลย่ตัวเองกลียานมันไปไข่สิง่งจีนนั่นน่ะ คุนมีเจ๊เอ๊มันมีหลับตื่นแล้วเนาะมีหามาเบิ้งคืออันเนิดนิดเหรอนะเอ้ยลีเนีน่เฮ็ดเหรอนะไอหลีน,นหเหรอเนี่ยนั่ไอย้งนี่ไอยงเอ้ยเต้าไอเอ้ยจมไอบุญรอดนี่นู่น 嗯。<noise> <noise> <noise> Mày nghe không? Cái ý sắp đầy bữa hả? Ấp cái lên cái trên ね、これでどっちがなるほど。あの

ปิ่นบางเนี่ยมันจะชู่เสมอยายเหตดไปอยู่เดี๋ยวบก็แม่แล้วปิ่นนาสกันแต่ละแล้ว,กกวงหลังจากมความคนละไฟขทางนี้เงินขวากมาทางนี้เนาะขมนวากินกินน,นววาสก,กัน โอเคนะทุกคนเนาะเดี๋ยวคลิปนี้สานนกก็จะได้ขออนุญาตจบคลิปกันเพียงเท่นี้กันทุกคนเลยว้วพบกันไว้ในคลิปต่อไปเนาะสภาบคลิปนี้สานนกขอเก้าคำว่าสะไปดีนี่เปมนสาวผู้สาเลน